รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเป็นประธานในการเปิดงานนะคะโครงการวันเด็กแห่งชาติของทางเทศบาล
เรียนก่อนเลยนะครับ อย่าพลาดโอกาสสำคัญนะครับ วันนี้ของรางวัล
ชีพนะคะให้กับเด็กๆนะคะโรงเรียนในเขตเมืองบางกะดีของเรานะคะจำนวน 5 โรงเรียนด้วยกันนะคะ
60,000 บาท
ใช่ค่ะก็เป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพของนักเรียนนะคะเป็นนักเรียนในเขตเมืองบางกะดีของเราทั้ง
เลยนะครับ
5 โรงเรียนด้วยกันนะคะต่อไปนะคะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านประธาน
ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองบางกะดี ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของเทศบาลเมืองบางกะดี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง
สภาท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารเดอะไนน์เซ็นเตอร์ผู้อำนวยการโรงเรียนและครู ผู้มีเกียรติและเยาวชนที่มาร่วมงานทุกท่าน วันนี้ ผมได้รับเกียรติให้เป็นประธาน ในงานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2566 ในการกองการศึกษาได้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ ผมขอแสดงความชื่นชมกับการเตรียมความพร้อมในการเตรียมงานจัดงานวันเด็กแห่งชาติ และในปีนี้นั้นก็ได้รับการสนับสนุนสถานที่จากเดอะไนน์เซ็นเตอร์ พุทธันเดอร์ นะครับกำลัง เร่งที่จะดำเนินการเพื่อให้เด็กได้เปิดได้ดำเนินการเล่นกันอย่างสนุกสนานในวันนี้ และกิจกรรมทุกๆปีทางเทศบาลเมืองบางกะดีก็จะแจก ของกินให้เด็กๆขนม
น้องๆเล็กสุดของเรานะคะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบางกะดีค่ะ มารับทุนการศึกษาทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะคะมั่นศรีจันทร์นะคะ เป็นเพื่อนท่านนายกนะคะปปลรุ่นที่ 26 นะคะ ผู้โชคดีที่จะได้แท็บเล็ตเครื่องที่ 2 เป็นเด็กหญิงนะคะเด็กหญิงสุรีเพชรสุขค่ะ สุรีเพชรสุขแสดงค่ะจำได้ว่าเป็นลูกศิษย์นะคะเด็กหญิงรุ่งนภาพงพูดน้องพีชอยู่ไหมเอ่ยคนสวยของเราเอง
ผมธวัชชัย เอื้อมพรวิไลนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี ครับวันนี้ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับซึ่งวันนี้นั้นนะครับเราได้รับ
คนที่สองนะคะเด็กหญิงฟางข้าวนามเสา
ความร่วมมือจากสถานประกอบการในพื้นที่เทศบาลเมืองบางกะดีหลายแห่งโดยเฉพาะเจ้าของสถานที่ก็คือ The Nine Shopping Center นะครับ
เด็กชายสรชัดรุจิโชติค่ะ
ให้ดำเนินการจัดในพื้นที่ศูนย์การค้า The Nine Shopping Center และยัง
เด็กชายทรงกรดติขำ
เอาเกมต่างๆมาเล่นหลายอย่างนะครับอย่างเช่น Wood Runner นะครับซึ่ง
เด็กชายณัฐดนัยอ้อยวิเชียร
ค่าใช้จ่ายสูง นะครับในแต่ละครั้ง แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยให้เล่นฟรีหมดนะครับแล้วก็
เด็กหญิงหริมาแจ่มกระจ่าง
ซึ่งทางเทศบาลเองก็จัดเลี้ยงอาหาร แล้วก็เลี้ยง
เด็กชายจิรายุมีสมบูรณ์
ขนม นะครับแล้วก็ ฉลากของรางวัลนะครับมากมาย
เด็กชายธีรเดชศรีสวัสดิ์
อย่างจักรยาน สกูตเตอร์แล้วก็อย่างเช่น
เด็กหญิงณัฐธิชานุราเลิศ
ของเล่นเด็กๆเนี่ยต่างๆนานานะครับแล้วก็
เด็กหญิงอภัสรามีสมกิจ
เดี๋ยวผมนึกไม่ออก ที่เพื่อน
เด็กหญิงอนัญญาดีขำ
ผมที่เรียนพระปกเกล้าให้การสนับสนุนมานะครับ
เด็กหญิงปิย
หลายอย่างนะครับมูลค่า
พันธ์จันทศรี
ตัวหนึ่ง 5,000 บาทนะครับ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนมาจาก
เด็กหญิงอินทุภาเชื้อประเสริฐ
เพื่อนๆแล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองบางกะดีได้ให้ความสนับสนุนมาอย่างมากมายและปีนี้นะครับเป็นปีที่
เด็กหญิงจิรพัฒน์ข้างแคล้ว และเด็กหญิง
เด็กๆนั้น
ขอโทษค่ะเด็กหญิงสุพิชยา
จ้อง ที่จะให้การเทศบาลเมืองบางกะดีนั้นจัดมาเพราะว่าเราเว้นไปตั้ง2
พิสิทธิ์เกษมชาติ
ปีเราไม่ได้จัด
เด็กหญิงวรินทร์ชัยศรีหา
คือเราบอกว่าเป็นวันแห่งความสุขของเด็กๆนะครับวันนี้คือวันเด็กแห่งชาติครับ
เด็กชายณัฐพัฒน์ขาวขำ